ชายสามโบสถ์ความเป็นมาอย่างไร เขาก็มาเปรียบเทียบเนี่ยคำว่าชายสามโบสถ์เนี่ยมันเหมือนกับบวชบวชบวชแล้วสึกสึกแล้วบวชบวชแล้วสึกสึกแล้วบวชเนี่ยมันโลโลเลเลไม่ไม่จริงจังไงคนคนโลโลเลเลไอ้คนโลโลเลเลมันจะทำอะไรมันจะได้ได้สำเร็จมีที่ไหนใช่ไหมล่ะทำอะไรก็ไม่มีความจริงจังบวชแล้วก็เดี๋ยวก็สึกเดี๋ยวก็บวชเดี๋ยวก็สึกเดี๋ยวก็บวชเดี๋ยวก็สึกเลยเอาหัวเจ้าของมาเป็นเหมือนหินลับมีดให้เขาเอาเอาหัวมาเป็นหินลับมีดเนี่ยเออรับหน่อยรับเลยไม่ต้องไปหาหินลับมีดที่ไหนเอาหัวไอ้หมอนั่นแหละมาลับมีดเนี่ยโกนเข้าไปแผลเข้าไปมันก็เดี๋ยวมีดก็คมเองเดี๋ยวไปเออเนี่ยมันเป็นพวกประเภทโลโลเลเลจับอะไรก็จับจดทำอะไรก็เหยาะแยะเหยาะแยะไม่จริงไม่จังเออบวชแล้วสึกสึกแล้วบวชบวชแล้วสึกสึกแล้วบวชในสมัยพุทธกาลก็มีนะ ในสมัยพุทธกาลก็มีมีก็ในทุกตกะในทุกตกะเนี่ยก็เป็นขอทานมีแต่ผ้าเตี่ยวนุ่งนุ่งก็ไปหาขอทานกินไปเรื่อยเรื่อยเลี้ยงชีพไปเรื่อยเรื่อยไป ตอนนี้ก็หาหาอยู่หากินมันมันขาดแคลนก็รูปร่างร่างกายก็ผ่ายผอม พอหากินหากินไปเรื่อยๆพอผ่านมาวัดเห็นพระมากมายไก่กองอะไรต่ออะไรเออพระเห็นพระล้างเห็นพระตีตาดกวาดลานวัดก็ไปช่วยพระกวาดลานวัดมั่งเป็นเออช่วยพระทำไอ้นู่นพระทำไอ้นี่เออพระก็เห็นว่าเออไอ้หมอนี่มันก็ขยันดีก็สงสารเออบิณฑบาตมาบิณฑบาตมาพระฉันแล้วก็แบ่งอาหารส่วนนึงก็ให้ไอ้หมอนี่กินเออพอไอ้หมอนี่เข้ามาวัดเออมันได้กินอิ่มหนำสำราญก็เอ้ยดีกว่าออกไปหาขอทานกินดีกว่าอยู่อาศัยอยู่กับพระดีกว่าเว้ยเออก็อยู่กับพระ ก็ช่วยพระทำงานทำการอะไรต่ออะไรพออยู่กับพระมันได้กินอิ่มหนำสำราญเนี่ยเออเห็นคุณค่าของของการของการอยู่ในวัดแล้วอ่ะโอ้ยอยู่ในวัดนี่มันก็มันไม่ขาดอดอยากขาดแคลนก็เลยไปขอพระบวชพระก็เลยให้บวชพอบวชแล้วเจ้าของเองบวชผ้าเตี่ยวผ้าเตี่ยวเจ้าของมีผ้าเตี่ยวนุ่งแล้วผ้าเตี่ยวยังไงก็เอาผ้าเตี่ยวเนี่ยไปพาดใส่กิ่งไม้ไว้ ไปพาดกิ่งไม้ไว้ทิ้งไว้ที่ที่กิ่งไม้แล้วก็มามาบวชก็นุ่งเปลี่ยนผ้าเหลืองนุ่งผ้าเหลืองไปตอนนี้พอบวชแล้วนี่โอ้ยญาติโยมก็เยอะแยะนี่ไหมล่ะก็ใส่บาตรใส่พกอะไรต่ออะไรมาอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นี่ก็อยู่ไปกินไปโอ้ยก็จะปานเลี้ยงหมูเดี๋ยวไปเอออ้วนเอาอ้วนเอาอ้วนเอาเดี๋ยวไปเออกินนอนกินนอนก็ไปเออพออ้วนมีพีมันแล้วตอนนี้ใจมันขนองออกไปข้างนอกแหละใจออกขนองออกไปข้างนอกแหละอยากสึกละบาดนี้เอออยู่ในศาสนาไม่ได้แล้วโอ้ยข้างนอกเขาเที่ยวเขาเล่นกันสนุกสนานเพื่อเพลินจะมาอยู่ซุกอยู่ในป่าในในเขาให้มันเงียบเงียบเหงาเหงาทำไมวะเออสึกดีกว่าเว้ยพอนึกจะสึกเดินเข้าไปในป่าบัดนี้เดินเข้าไปในป่าไปไปไปเอาผ้าเตี่ยวเจ้าของพอไปถึงไม่เห็นผ้าเตี่ยวเจ้าของแขวนอยู่ก้นต้นไม้อะว่าผูกขาดสึกไปก็มีแต่สูเท่านั้นแล้วเป็นที่พึ่งของเฮาเนี่ยเออก็มีแต่ว่าสึกออกไปก็นุ่งเลยผ้าเตี่ยวผืนหนึ่งมีสมบัติเท่านี้มีสมบัติเท่านี้เราจะไปทำอะไรกินเนี่ยมันก็ต้องไปขอทานกินเราจะไปเที่ยวไปเล่นไปสนุกสนานเพื่อเพลินอะไรมัวเมากับเขาได้ยังไงเออปัจจัยสิ่งอาศัยต่างๆก็ไม่มีใช่ไหมล่ะผลที่สุดอ่ะมันก็ตกรูปรอยเดียวกับแต่ก่อนนี้อีกแหละพอมาพิจารณาอย่างนั้นก็เกิดสลดสังเวชโอ้ย เข้าสึกไปบ่ได้แล้วแบบนี้เออก็กลับเข้ามาใหม่ก็กลับเข้ามาวัดอีกกลับเข้ามาวัดเออก็อยู่กินไปนอนไปอะไรต่ออะไรเออพอไปใจมันก็นองอยากจะสึกก็ไปหาผ้าเตี่ยวอีกพอไปเห็นผ้าเตี่ยวก็นึกสลดสังเวชอีกกูสึกไปก็ต้องไปนุ่งมันอีกหาขอทานอีกพระไปพระอื่นก็เห็นเอ๊ะไอ้ไอ้พระองค์นี้ทำไมมันเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกไอ้ไอ้ในป่านั่นก็เลยไปแอบไปแอบดูก็เห็นไปพูดกับผ้าเตี่ยว เห็นไปพูดยืนพูดกับผ้าเตี่ยวโอ้ยผู้ข้าสึกไปก็ได้แต่นุ่งแต่เจ้าแล้วมีแต่เจ้าแล้วเป็นอาจารย์ข่อยเจ้าก็พาข่อยไปหาหาขอท่านกินอีกแล้วอย่างเดียวนั่นก็ไปยืนคุยกับไอ้ไอ้ผ้าเตี่ยวเลยไปก็กลับไปกลับมาอยู่ในนั้นพระไม่ได้ไปได้ยินได้ฟังไอ้หมอนี่คุยกับผ้าเตี่ยวตอนทีหลังนี่พระนี่ก็กลับมาเลยก็มันนึกถึงสลดสังเวชเอ๊ะเรานี่ ก็เพราะจิตที่มันขนองออกไปข้างนอกนั่นเอง ด้วยความไม่ประกอบความภาคความเพียรนี่เองเห็นโทษของการกินการนอนไม่ประกอบความภาคความเพียร ก็เลยละถอนไอ้เรื่องการกินการนอนเพลิดเพลินอยู่กับความเป็นอยู่ตอนนี้มานุ่งมามามุ่งมันเน้นทำความความภาคความเพียรเนี่ยเออพอทำความภาคความเพียรก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เออพอพอสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วตอนนี้ไม่เคยเข้าป่าอีกเลยไม่เคยเข้าไปหา หาพระเตี่ยวอีกเลยเออพระต่างๆก็เห็นเอ๊ะทำไมไอ้พระองค์นี้ไม่เคยตอนนี้ยังนานแล้วไม่เคยเห็นเข้าไปในป่าไปหาพระเตี่ยวเลยเออก็เลยก็เลยแกล้งไปหยอกเล่นอ้าวท่านภิกษุเป็นยังไงท่านไม่ไปเยี่ยมอาจารย์ของท่านเหรอท่านไม่ไปเยี่ยมอาจารย์ของท่านเหรอตอนนี้ก็พระองค์นี้ก็บอกข้าพเจ้าหายสงสัยแล้วเข้าเมื่อข้าพเจ้าหายสงสัยแล้วข้าพเจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาอาจารย์ของข้าพเจ้าอีกพระบอกโอ้ยพระองค์นี้มันอวดอุตริมันต้องทำนี่ว่าเออมันคุยว่ามันมันหายสงสัยแล้วก็เลยรู้ไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เรียกมาสอบสวน พระพุทธเจ้าเรียกมาสอบสวนบอกเออก็ตำหนิติเตียนพระที่ไปไปกล่าวโจทย์พระองค์นี้บอกดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธออย่าไปกล่าวโจทย์เอ่อศิษย์เราตถาคตเธอเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วเพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามนะถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ที่เหลวไหลเนี่ยยังสู้พระเตี่ยวไม่ได้เลยพระเตี่ยวยังเป็นอาจารย์ได้ไหมพระเตี่ยวยังสามารถเป็นอาจารย์สอนพระองค์นี้ให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เลยนั่นถ้าเปรียบเทียบดูสิแค่เป็นพระเตี่ยวยังสามารถเป็นอาจารย์ได้เลยจนกระทั่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์เห็นไหมล่ะเออนั่นเป็นอย่างนั้นนี่ นี่แหละพระพระในสมัยพุทธกาลท่านจริงจังอย่างนั้นแม้กระทั่งผ้าเตี่ยวยังสอนให้ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เลยเออนี่เข้าใจนะ